เจ้าที่ก็กินทุกวันลุงเนตรกลัวเจ้าที่ตับแข็ง <laughs> ให้เจ้าที่พักบ้างเนาะ อุ้ยอู้ อุ้ยแค่แย่ก็กินแล้ว นี่ดูกันจะจะเลยครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพาออกมาล่อปลาไหลครับ ไม่รู้จะไปไหน เพราะว่าฝนกำลังหยุดตกเนาะ เมื่อวานกับวันพระ เลยทำเมนูเกี่ยวกับหนูให้ดู วันนี้ เลยออกมาล่อปลาไหล จะได้ตัวหรือเปล่ายังไม่รู้นะ ลุงเนตรก็จะหาล่อตามทุ่งนาบ้างตามน้ำเหมืองบ้างเนาะ ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ลุงเนตรก็หาขุดเอาตามตูบนาครับที่มันชื้นๆก็พอได้พอมีอยู่ครับ โน่นวันนี้ดอยนางนอนเห็นชัดเลย หลังจากที่ฝนหยุดตกท้องฟ้าเปิดมองเห็นชัดเลยครับ ไปรอปลาไหลกับลุงเนตรได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับต้องลุ้นกันเนาะหากินกับธรรมชาติถ้าไม่ได้ก็จะเพิ่งเบื่อกันนะครับ ดูนะครับเดินไปโน่นละ ลุ้นลูกแรกครับ ลูกแรกอุ้ยอู้ อุ้ยแค่แย่ก็กินแล้ว นี่ดูกันจะจะเลยครับ ดูกันจะจะ เหยื่อไส้เดือนลุงเนตรหมานหรือเปล่าหมานหรือเปล่าเต็มแรกอย่าให้พลาดนั่นนั่นดึงละดึงละ <laughs> แค่แย่ก็กินเลย ฝนมันตกเนาะ กำลังหยุดไป เมื่อวานนี่เอง รอรอรอ อุ๊บโอ้ อืม ตัวแรกตัวแรก ถ้าพลาดเนี่ยเสียดายแย่เลยนะ ปลาไหลก็หายากครับลุงเนตร เอาไส้เดือน ลุงเนตรลงมาทุกเหยื่อแล้วนะครับใช้มาจน มาลงตัวที่เหยื่อไส้เดือนเนี่ยครับ ชอบมากเหยื่อไส้เดือน เอาอีกหรือเปล่า อุ้ยกินอยู่กินอยู่ กินครับกิน นั่น ดูกันจะจะดูกันจะจะ หล่อปลาไหลสไตล์ลุงเนตร <laughs> ดูจะจะเลย เมื่อวานวันพระครับ ก็ไม่ได้ออกไปทำคลิป เออ เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ ดึงสวนก็ไม่ติด เอาเหยื่อไปกินละ ตัวไม่ใหญ่ซะละมั้งแบบนี้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปเครียดกับมัน หาอยู่หากินแบบรู้เนี่ยก็แบบเนี้ย กว่าจะได้ออกมาแต่ละคลิป <laughs> ยากเหมือนกันนะครับ ฝากรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ เอาอยู่ไหมอุ้ยเอา ทีนี้ปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมัน เอาปล่อยมัน อ้าวคายเบ็ดละมั้งแบบเนี้ย คายแล้ว ว่าแล้วคายเบ็ด อ่ะลองดูอีกที เนาะ ลุงเนตรจะใช้ขอเบ็ดประมาณนี้ครับทำเองเอาอยู่ไหมตวบ เอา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 อยู่เอาอยู่ ปล่อยมันปล่อยมันทีนี้ปล่อยมัน แต้มแรกก็ใช้เวลาลุ้นนานเลยนะครับเนี่ย <laughs> จะได้หรือเปล่าโอ้ยดึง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  ดึงดึง ดึงลงไปอีก ดึงเสร็จหนีมซิ่ง <laughs> อืม คายเบ็ดหรือเปล่า คายไหม โอ้ยยังไม่คายยังไม่คาย ขยึกขยึกแล้วครับ นั่น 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 ทีนี้รอดยากแล้วมั้ง รอดยากแล้ว อย่าหลุด อย่าหลุดนะแต้มแรก อือหือ ลุงนี่กลัวปากมันขาดแค่นั้นเองครับ โอ้โห ลึกเลยนะเนี่ย เอาไงเนี่ย ตึงไว้ตึงไว้ รูอยู่ไหน มา มาลุ้น ลุ้นลุ้น ตัวเล็กตัวใหญ่ ลุ้นครับลุ้น มา แต้มแรกก็ลุ้นกันโอ้โหได้ไม่ได้ พอได้ตำน้ำพริกไหม มาละตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ ตัวสวยไหมครับนี่ ตัวสวยตัวสวย ถุงหมานถุงหมาน <laughs> ถุงหมานลุงเนตรเนี่ย ต้องทำใจหน่อยนะครับเวลาใส่ <laughs> โอ้ยตัวสวยเหมือนกัน นี่แน่โอ้พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ มามันมาแต้มแรก ไปลุ้นต่อลุ้นต่อ ไม่กินครับ ลุงเนตรก็จะถ่ายให้ดูใกล้บ้างไกลบ้างนะครับ จะได้ชมบรรยากาศไปด้วย หมานมาตัวหนึ่งละ อุ้ย อุ้ยเอาละครับ กินละกินละ โอ้ ยอกละยอกละ อืม อืม เอาเหยื่อไปกินเอาเหยื่อไปกิน อุ๊ย โอ้ยอกแล้วยอกแล้ว ลุ้นแต้มที่สอง <laughs> ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับโน่นเราจะนอนเห็นผีเลย ได้มาตัวหนึ่งละ ลุ้นลุ้นลุ้น เอาขยึก ขยึก โอ้ยหลุด โอ้ หลุดครับหลุด โอ้เสียดาย รู้สวยเลยครับ เอาอีกหรือเปล่าเนาะ อุ้ยเอาอยู่ครับเอาอยู่เอาอยู่ เอาอยู่ อืม เอ๊ะเอาเหยื่อกินอีกแล้ว อุ้ยกินอยู่ครับกินอยู่ กินแล้วปล่อยกินแล้วปล่อยโอ้ยเอาเหยื่อไปกินอีกแล้ว เหยื่อหมดลึง เอา กินอยู่กินอยู่ เอาละ โอ้ โดนละ ตกอีกแล้วครับ จกครับจก มันเกาะมิน โอ้ยตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย เอาได้หรือเปล่า นี่แน่ <laughs> เหลืองซึกปึ้ง เอาละ ตัวที่สองตัวที่สองกว่าจะเอาได้ โอ้ยกว่าจะเอาได้ครับ เนี่ยหาอยู่หากินแบบลุงเนตรกับแบบเนี้ย ไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัว เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน พอได้ตำน้ำพริกพอได้ตำน้ำพริก ล่อในน้ำเหมืองบ้างในทุ่งนาบ้าง ชมบรรยากาศไปด้วยเนาะ <laughs> ถุงหมาน เอาเอา ตัวสวยเลยตัวสวยเลย <laughs> อาจจะอึดอัดหน่อยนะ <laughs> เอาละ ได้ละ อือ ไม่แห้วแล้วไม่แห้วแล้วเนาะสองตัวละ ออกมาได้ตัวก็ดีใจแล้วลุงเนตรนะ โอ้กว่าจะได้มันเล่นเหยื่อลุงเนตรไปเยอะเลย นี่ก็ใช่ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย หอยอยู่ปากรูแบบนี้ใช่แน่นอนอะ กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง มีตัวหรือเปล่า ไม่กินครับ เอาไหมรูนี้ เอาหรือเปล่า อุ้ยเอาละนั่นกินจะจะกินจะจะ โอ้ยกินกินกิน <laughs> ดูก็จะจะเลยครับ ลุ้นแต้มที่สาม ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ เพราะว่ามันหายาก หายากครับหายากปลาไหลปลาลุงเนตร เออนิมซิ่ง อืม เอาเหยื่อไปกินหายแซบนาน น้ำขุ่นๆเนี่ยครับ มันแทงขึ้นมาหรือเปล่าน้ำขุ่นๆ เอาไหมลองดูครับ อืมเอาละเอาละนี่ดูก็จะจะ กินละกินละ ตามหาแต้มที่สาม เมื่อกี้ก็ดึงหลุดไปตัว นั่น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  แต้มที่สามแต้มที่สาม เอา นิมซิ่ง เอา นิมซิ่ง โอ้ยดึงยาก อืมจกอีกแล้ว โอ้มันเข้ามาในคันนานี่ครับ กว่าจะได้แต่ละตัวทำคลิปแบบลุงเนตรเนาะ <laughs> ก็ฝากรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ ไม่กลัวอะไรกลัวปากมันขาดแค่นั้นเอง โอ้โห เข้ามาในคันนานี่ โอ้ ลึกเลย ตัวเล็กหรือตัวใหญ่แค่นั้นเอง มาละ มาแล้วตัวใหญ่เหมือนกันโอ้ยเหลืองซึกปึ้ง <laughs> แต้มที่สาม นี่ดูกันจะจะดูกันจะจะ ได้แค่นิ้วเนี่ยก็ดีใจแล้วครับมันหายากเนาะ กว่าจะได้แต่ละตัว ยากเหลือเกินยากเหลือเกิน เหลืองซึ่งปึ้ง ตัวสวยเลย ตัวสวยเลยครับตัวสวยเลย <laughs> ถุงหมาน ถุงหมาน ตะข้องก็ไม่ได้เอามาเอาถุงหมานมา มันพกง่ายครับถุงหมานลุงเน่เนี่ยปลาไหลก็ไม่ตายเนาะเรียบร้อย สามตัวละ เคยชั่วนะครับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ มันหายาก ถือว่ามาชมบรรยากาศปลาลุงเน่กันแล้วกัน เอาละเอาแล้ว ลุงเนตรก็จะถ่ายใกล้บ้างไกลบ้างนะครับ จะได้ชมบรรยากาศ พระอาทิตย์ก็ต่ำลงละ เดี๋ยวขยับให้ดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ ขยับกล้องมาดีกว่า กินละกินละกินละเนี่ยครับ ลุงเนตรย้ายให้ดูใกล้ๆหายากครับหายาก ถ่ายใกล้ๆบ้างถ่ายใกล้ๆบ้างเนาะจะได้ชมบรรยากาศตอนนี้พระอาทิตย์ก็ ต่ำลงแล้วนะ เอาหรือยัง โอ้หลุด อืม อุ้ยเอาละครับเอาละ เอาละ กินแล้วนะครับ ได้ไม่ได้เรื่อยก็จะพอละ ลุ้นแต้มที่สี่ แต่ตอนนี้กินละ มันหายากเนาะปลาไหล ลุงเนตรก็หาเท่าที่หาได้อะ เอา เอา แต้มที่สี่ ได้ไหม เอา เอา แต้มที่สี่ได้อยู่ครับได้อยู่ <laughs> โอ้ยถือว่าไม่แห้วแล้วถือว่าไม่แห้ววันนี้ แค่นี้ก็ดีใจ ลุงเนตรนะ เอาละเหลืองซึ่งปึ้ง ทุ่งหมานทุ่งหมาน <laughs> ออกมาก็พอได้อยู่ได้กินนะครับเนาะพอได้ตำน้ำพริก ถึงมันไม่ได้เยอะ แต่มันก็หาสะสมไว้มันก็ได้ครับ อ้าว ไปพอละ เย็นแล้วครับ แต่วันนี้ลุงเนตร จะงดผู้แหงนนะพักผู้แหงนเพราะว่า ลุงเนตรเหนื่อยครับเพลีย <laughs> กินทุกวันเลย ไปไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่นู่นดีกว่า มา สรุปผลงานกันครับ แล้วก็จะกลับบ้านวันนี้พักผู้แหงนหน่อย ท้องไส้ พักบ้างพักตับ <laughs> เจ้าที่ก็พักเนาะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ ถ่ายให้ดูจะๆโอ้ลุงเนตรเด็ดปูมาด้วย นี่ ปูลุงเนตรจะไปให้หนู สี่ตัว ปลาไหลมันหายากเนาะลุงเนตรก็พยายาม โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่ด้วย พยายามหาพยายามถ่ายให้ดูครับ ได้แค่นี้ลุงเนตรก็ดีใจแล้วเราหารวมๆไว้หลายวันมันก็ได้เยอะอยู่นะ พอได้ตำน้ำพริกเลยนี่ เนี่ยครับฝีมือลุงเนตร ลุงเนตรก็ใช้เบ็ดลุงเนตรเนี่ย กับเหยื่อไส้เดือนเนี่ยล่อปลาไหลจนจะหมดทุ่งแล้ว <laughs> หามาหลายปีมากครับโอ้สิบเกือบยี่สิบปีนะ จนปลาไหลจะไม่มีให้หาแล้วแถวทุ่งบ้านลุงเนตร ไปกลับบ้านครับสรุปผลงานให้ดูละ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหล ก็พอได้ตำน้ำพริกอยู่ได้สี่ตัวครับตัวสวยๆเหมือนกัน ปลาไหลหายากหายากมากปลาลุงเนตร แต่ก็ยังถือว่าไม่แห้วเนาะ เมื่อวานวันพระ ลุงเนตรก็ไม่ได้ออกไปทำคลิปลุงเนตรก็ทำเมนูให้ดู ผัดเผ็ดหนู ก็อร่อยเหมือนกัน วันนี้เลยออกมาล่อปลาไหลถ้าไม่ออกมาก็จะไม่มีคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมครับถ้าไม่มีคลิปลง ลุงเนตรก็คิดถึงก็ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ อย่าไปเครียดมันเนาะหาอยู่หากินแบบลุงเนตรก็แบบเนี้ยบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยบางทีมันก็ไม่ได้ก็อย่างที่ไทยเห็นนะครับรอให้ดูกันจะจะ ตอนนี้ก็พระจันทร์ขึ้นแล้วครับโน่น ขึ้นละ วันนี้ก็ถือว่าไม่แห้วเนาะนักตึกกึก <laughs> แล้วก็ลุงเนตรงดผู้แงวันนี้งดหน่อยพักตับสักวันเจ้าที่ก็พัก เจ้าที่ก็กินทุกวันลุงเนตรกลัวเจ้าที่ตับแข็ง <laughs> ให้เจ้าที่พักบ้างเนาะลุงเนตรก็พักไปกลับบ้านขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปากนักตึกกึก โน่นนะรถลุงเนตรจอดอยู่ตูบเลยนะครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย